คุณผู้ชมคะวันนี้เพจกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ภูมะเขือ เพื่อสดุดีเหล่าทหารหาญค่ะ
แผนการปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ขอสดุดีน้องๆนักรบ ทหารทุกคนนะครับที่เสียสละแรงกายแรงใจเสียสละหยาดเหงื่อเสียสละเลือดเสียสละชีวิตนะครับทั้งคนที่กำลังบาดเจ็บอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ และกำลังพลที่เสียสละชีพนะครับเพื่อผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ กองพันทหารราบที่ 11 จะสัญญาว่าจะปกปักรักษาผืนแผ่นดินเป็นมรดกของประเทศชาติสืบไปเป็นร้อยปีพันปีครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปบางส่วนนะคะที่มีการโพสต์ลงผ่านทางเพจของกองทัพภาคที่ 2 เป็นเรื่องราวของปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ภูมะเขือแด่ทหารหาญในสมรภูมิเพื่อสดุดีทหารกล้าค่ะที่พลีชีพเพื่อแผ่นดิน แล้วก็คำทิ้งท้ายของคลิปนี้นะคะที่ขึ้นเป็นข้อความไม่มีชัยชนะใดได้มาโดยไม่ยืนหยัดทหารไทยยึดคืนทุกตารางนิ้วแห่งอธิปไตยเพื่อแผ่นดินเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อประชาชน ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นภาพทหารช่างของไทยเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของทหารกัมพูชาบนภูมะเขือเรียกว่างัดซากเสาส่งสัญญาณเครือข่ายของทหารกัมพูชาได้สำเร็จงัดขึ้นมาได้ปุ๊บทิ้งลงเหวไปเลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ